ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ก็สำหรับคลิปนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของ grid tie inverter เนาะก็เป็น grid tie ตัวแดง เป็นหลายคนถามว่าทำไมผมไม่อวยเลยมันมีปัญหาเยอะเลยสำหรับกริดแดงเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับรายละเอียดเขาก็บอกมามันก็ตรงเป๊ะๆทั้งหมดเลยแหละ แต่มันไม่ตรงกับผมไง <laughs> สำหรับการใช้งาน สำหรับการใช้งานคือเขาบอกว่าไฟ220ถึง 250 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคือมันลบออกหมดเนาะเนี่ยไม่มีอะไรเหลือเลย <laughs> คือใช้มานานแล้วไงมันถลอกหลุดออกหมดสีอะ คือไฟ 220 ถึง 250 นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าต่ำกว่า 220 มันจะตัดการทำงานผมก็โตให้ดูมันไม่ตัด แต่ที่จริงมันตัดบ่อยมากเลยนะบ้านผมอะไฟเนี่ยมันจะขึ้นแดงบ่อยมากเลย คือไฟบ้านผมมันวิ่งไม่เสมอก็คือวิ่งไม่ถึง 220 ตลอด ถ้าเอาไปใช้ในตัวเมืองในตัวอะไรที่ ยังไงอะไฟไม่ต่ำกว่า 220 มันจะไม่มีปัญหาใดเลย ข้อดีของเขาหลักๆเลยคือไม่ร้อน เครื่องตัวนี้ไม่ร้อนนะแต่ถ้าตัวนี้ต้องหาพัดลมมาเพิ่มค่อนข้างร้อน แต่ตัวนี้ไม่ร้อน ก็ อะไรอีกอะที่ถามมา มันลดค่าไฟได้จริงๆไหมเดือนละ 200-300 น่ะ มันก็ลดได้จริงๆนะ ถ้าท่านใช้ไฟกลางวันเป็นหลัก <laughs> ถ้าเหมือนผมมันไม่ลดนะ <laughs> จริงๆ คือ ยังไงอะเดี๋ยวคุยเหมือนของตัวเองดีกว่ายก ตัวอย่างของผมดีกว่าเนาะ คือกลางวันอะผมจะมีแค่ตู้เย็นเครื่องเดียวที่เสียบตลอดแล้วก็ปั๊มแรงดันที่ใช้ในบ้านเนาะที่เสียบตลอดปั๊มแรงดันก็ ไม่รู้จะทำงานทีหนึ่งยังไงอะ 2-3 ชั่วโมงไม่รู้จะทำงานทีหนึ่งหรือเปล่าเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้า อาทิตย์หนึ่งไม่น่าจะเปิดประมาณ2ครั้งหรือ3ครั้งไม่น่าเกินนี้นะเปิดซักแค่นั้น แน่นอนว่าค่าไฟเดือนละ100บาทไม่ต้องเอาเยอะครับ100อ่ะ เหมือนจะไม่ถึงนะ <laughs> เหมือนจะไม่ช่วยลดอ่ะ ถ้าท่านเป็นเหมือนผมแบบเนี้ย ท่านต้องหาแบตแบต24โวลต์มาแล้วก็ชาร์จไฟลง ชาร์จไฟลงแบตแล้วมาใช้ตอนที่ท่านกลับบ้านก็คือตอนเย็นเนาะกลางวันเราก็เปิดใช้งานตัวนี้เหมือนเดิมแต่จะใช้แผงสัก ประมาณ340แบบเนี้ยหรือว่า350 60 400แล้วแต่ ใช้สักหนึ่งแผงเอ้ย400รู้สึกว่าโวลต์มันจะเกินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็คืออย่าให้มันเกิน45โวลต์แล้วกันเครื่องนี้ก็คือรับโวลต์ตั้งแต่30ถึง45น่าจะใช่นะเดี๋ยวดูรายละเอียด ตรงนี้42โวลต์หรือเปล่าใช่ไหม เอ้ย39 35ถึง39ก็พยายามจะให้ตัวเนี้ยมันเกิน39โวลต์แล้วกันเดี๋ยวมันไหม้ ก็ถ้าเป็นเหมือนผมนะใส่ไว้สักแผงหนึ่งก็พอแผงที่เหลือก็เอามาชาร์จลงแบตให้หมด สำหรับแผงที่ใช้งานในตอนกลางวันนะที่ถามมา ควรเลือกใช้แผงแบบไหนขนาดเท่าไหร่ ก็แผงที่แนะนำผมแนะนำเป็นแผง300 วัตต์ไม่ควรเกิน320นะแต่ร้านเขาแนะนำตอนผมซื้อนะครับว่า340เพื่อนผมใช้340นะที่ซื้อมารุ่นเดียวกันเนี่ย ไม่ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะก็สเปคเขาบอกว่า ไฟ 1,100 วัตต์ก็คืออัดเข้าได้ ถึง 1,100 วัตต์ไม่มีปัญหาแต่การใช้งานจริงๆมันไม่ ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งไอ้นั้นซื้อก่อนผมอันนี้ผมก็ซื้อตามมันนั่นแหละมันใช้มาเกือบ2 ปีแล้วแผง300 วัตต์ไม่มีปัญหาอะไรเลยกริดไม่เคยปิดไม่เคยอะไรเลยก็แนะนำเป็นแผง300 วัตต์เนาะหรือว่า320ราคามันก็จะเบาๆหน่อย <laughs> ก็ คงจะหมดประมาณนี้เนาะสำหรับรายละเอียดของกริดตัวแดงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกับ กริดตัวสีเงินแต่ที่จริงกริดตัวสีเงินก็อวยคลิปก่อนหน้านี้ไปเยอะแล้วเนาะ ก็มันมีปัญหาเรื่องความร้อน รายละเอียดอื่นๆก็ไม่มีนะสำหรับกริดตัวนี้ ก็สำหรับท่านที่ต่อเข้าแบตเพิ่มเติมได้หนึ่งกริดตัวเนี้ย มันต่อตรงเข้าแบตเลยไม่ได้เพราะว่ามันกินไฟอยู่ที่35โวลต์ ที่จริง30โวลต์น่าจะได้เหมือนกันนะผมไม่แน่ใจ ให้ท่านซื้อตัวนี้มา step down สำหรับท่านที่ดึงไฟออกจากแบตหรือว่าออกจาก charger อันนี้แล้วแต่ถ้าดึงออกจากแบตต้องหาต่ำตัดมาตัดนะครับ ถ้าออก จาก charger ก็ไม่มีปัญหาอะไร charger แนะนำเป็น MPPT ถ้าเป็นตัวละ100 กว่าบาทผมว่าน่าจะได้ไหมเนาะ ก็หาตัว step down น่าจะชื่อถูกเนาะ step down มา boost ไฟขึ้นจาก24เป็น35โวลต์ แต่ผมปล่อยมา36โวลต์ออกจาก charger เป็น MPPT ผมไม่ได้หยิบมาให้ดูด้วยอันนี้แกะมาเพราะว่าเป็นระบบแอบกริดเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานก็คือถ้าจาก charger พอแบตต่ำปุ๊บ charger มันจะตัดไฟให้ไงแต่ถ้าเราดึงไฟออกจากแบตเนี่ยเราต้องหาตัวต่ำตัดมาใช้งานด้วย เพราะว่า แบตท่านอาจจะเสื่อมได้คือมันจะดึงไฟไปเรื่อยๆจนแบตท่านเหลือแบบ20โวลต์แบบนี้เอ้ย ประมาณ 18-19 โวลต์เลยเนี่ยถ้ามันไม่ตัดก็แบตได้พังถ้าไม่มีตัวต่ำตัดเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยกันเยอะเลย